โอเคครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่โค้กนะ
ครับผมสวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ได้ข่าวว่าระเบียบวาทะศิลป์ซื้อ mix ใหม่ อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ เป็นรุ่นเขาเรียกไล่บาทหรือ รีเวทหรือ
<laughs> ประมาณนั้น
เอาง่ายๆก็แต่ประมาณนั้นไลวัต
ครับครับ
พี เอ็ม สาม ครับ
พี เอ็ม สาม
ครับนั่นแหละครับนั่นแหละประมาณประมาณสามล้านครับ
ก็ประมาณสามล้าน สามล้านนี่มีอะไรบ้างพี่
ใช่ ก็จะมี mix หนึ่งตัวก็จะมีตัวการ์ดที่ใช้สำหรับสื่อสารกัน
มี mix อ๋อ
แล้วก็จะมีตัว ดี เอส พีครับแล้วก็จะมีตัว
ครับ
stage box ที่หลังครับผม
ก็จะเป็นสามส่วนประกอบ
ใช่ครับครับ
ผมถามหน่อยว่าทำไมถึงเลือก
ครับ
mix ตัวนี้พี่ เพราะปกติเมื่อก่อนพี่ใช้อะไร
ก็เป็น Yamaha ซี
ซี แอล
แอล ไฟว์ ครับอ่าเหตุผลที่เปลี่ยนก็เพราะว่าตัวนั้นมันเริ่มเก่าแล้ว
ครับ อ๋อ
เก่าแล้วด้วยครับแล้วก็ถ้าอยากขยับรุ่นจริงๆก็อยาก up ให้มันสูงขึ้น
top ไปเลย
อ่าครับใช่ครับ top ไปเลยนะครับ
อืม ครับใช้หมดไหมเนี่ยฟังก์ชันที่แบบ
ยังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบสรีวิวคนเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ
คลิปคลิปต่อไป
เดี๋ยว
ครับ
อยู่ว่างๆ เดี๋ยวมาเล่นตัวนี้กันน้องขอบคุณพี่โค้กมากครับวันนี้ครับผม
ใช่ใช่ครับมอบมอบให้เลยให้
โอเค เราก็อยู่กับ mix Rivage พี เอ็ม สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่โค้กมอบหมายหน้าที่ให้เราเรียบร้อยจัดเต็มนะฮะ ก็เบื้องต้นเลยบอกเล่าสเปคของเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ Rivage เนี่ยเป็นซีรีส์ top ที่สุดของ Yamaha นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวที่ใหญ่ที่สุดเนาะเพราะว่า พี เอ็ม เนี่ยมันมี พี เอ็ม หลายตัว พี เอ็ม สาม พี เอ็ม ห้า พี เอ็ม เจ็ด แล้วก็ พี เอ็ม สิบ นะครับ พี เอ็ม สิบ เนี่ยก็จะใหญ่สุดนะตอนนี้นะครับ Rivage พี เอ็ม เนี่ยก็รองรับงาน scale large format ได้แบบสบายๆเลย แบบงานโอลิมปิกเลยระดับโลกเลยอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าแบบเขารองรับ Channel ได้มากเยอะจริงๆ แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวที่รองรับ Channel ได้มากที่สุดด้วย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่า Rivage เนี่ยมันทำงานยังไงเนาะมันไม่เหมือนปกติทั่วไปนะครับผม Rivage เนี่ยจะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับก็คือคอนโซลนี่คอนโซลตัวนี้นะครับคอนโซลตัวนี้เนี่ยไม่ยังไม่ใช่มิกเซอร์นะถ้าเกิดมีคอนโซลเฉยๆ ถ้าเกิดมีคอนโซลเฉยๆเนี่ยก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้งานร่วมกับ ดี เอส พี นะครับผมซึ่งการที่ mix ตัวนี้จะรองรับ Channel ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ดี เอส พี ด้วยนะครับก็ ดี เอส พี ถ้าเกิดตัวใหญ่ขึ้น มันก็จะรองรับ Channel ได้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แน่นอนต้องเป็น Stage Box In Out นะครับผมก็จะมี สาม อย่าง Console ดี เอส พี แล้วก็ Stage Box นะครับผมอ่ะซึ่งตัวนี้ก็เป็น ดี เอส พี ตัวรุ่นกลางๆนะครับก็จะรองรับได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ Channel นะครับผมแล้วก็มี Mix Bus อยู่ที่ สี่สิบแปด Mix นะครับแล้วก็มี Matrix อยู่ที่ ยี่สิบสี่ Matrix นะครับก็เลือกใช้ตามสะดวกตามสบายแน่นอนว่าเหลือๆแน่ครับก็พอ Ear Monitor Ster ได้แบบวงเป็น สิบ สิบ คนนะครับแล้วก็หน้าบอร์ดเนี่ยต่อให้เป็น พี เอ็ม สาม เนี่ยมันก็จะมีความใหญ่อยู่นะครับเพราะว่า fader ที่เขาให้มามีทั้งหมด สาม bay นะครับเขาเรียกว่าเป็น bay bay L bay C bay R นะครับสาม bay bay ละ สิบสอง fader นะครับก็ สิบสอง สาม สามสิบหก แล้วก็มี main แอล อาร์ อีก สี่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด fader ก็เพียงพอกับต่อการทำงานที่ใช้ไมค์จำนวนเยอะหรือว่ามี channel จำนวนเยอะๆเดี๋ยวมาดูกันว่าใน channel เนี่ยมันสามารถ processing อะไรได้บ้างนะครับปึ๊บ สมมติว่าแน่นอน Yamaha เขาจะมี Dynamic ที่เป็น หนึ่ง สอง คือสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น gate หรือว่าเป็น com อะไรยังไงก็ได้เนาะแต่ตัวเนี้ยมันอิสระมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่านี่อย่างที่เราเห็นเราสามารถทำ gate ตรงเนี้ยให้มันเป็น com ก็ได้ com ซ้อน com เป็น com สองอันนะครับหรือว่าเป็น com กับ limiter หรือว่าเป็น ducking กับคอมเพรสเซอร์อะไรเงี้ยก็ทำสามารถทำได้หมดนะครับผมโดยที่ตัวคอมเพรสเซอร์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ mix รุ่นใหม่ยุคใหม่ๆแล้วนะครับที่มีพวกคล้ายๆเหมือนเป็น plug-in นะที่ใช้พวกคอมเพรสเซอร์แบบคอมสองหกศูนย์เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็น ดี บี เอ็กซ์ แน่ละนะครับแล้วก็ phase limiter นี่หน้าตานี้ก็น่าจะคล้ายๆกับพวกเอ่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกอ่าอะไรพวกนี้ แล้วก็ diode bridge นะครับอ่านี้ก็เขาบอกว่าเด็ดเหมือนกันนะครับก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับก็มีคอมที่เป็น Legacy คอมแบบเก่าด้วยแบบดิจิตอลธรรมดานะครับแต่ default เข้ามาเป็น สองหกศูนย์ เขาน่าจะชูโรงตัวนี้พอสมควรนะครับผมแล้วก็เรื่องของ อี คิว อี คิว ใน Channel เนี่ยก็จะมี สี่ band นะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย แต่ไอตรง Channel Strip ตรงเนี้ยเราสามารถเข้าถึง อี คิว ได้ทุก band โดยด้านหน้านี้เลยครับเราไม่ต้องไปกดไปที่หน้า อี คิว ก็ได้ แค่แตะปุ๊บมันก็ขึ้นมาละว่าเรา อี คิว อะไรนะครับโอเคมาถึง อี คิว ถึง Dynamic แล้วนะครับต่อไปที่เด็ดมากๆของ mix ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Effect Premium Rack ถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับพวก Yamaha ซี แอล คิว แอล อะไรพวกเนี้ยก็จะชอบติดใจชอบแหละใน Effect Premium Rack หรือว่าเป็น Rack Effect นอกที่เขาสามารถ insert เข้าไปใน Channel ได้ แต่ตัวนั้นจะค่อนข้างจำกัดมีได้ไม่เยอะนะครับ แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเต็มประสิทธิภาพของ ดี เอส พี เลยเราสามารถยัดเข้าไปได้เรื่อยๆ ตามที่ ดี เอส พี มีให้นะครับผม โดยที่ หนึ่ง Channel เราสามารถ insert ได้ทั้งหมด สอง ที่ สอง ที่นะครับสอง insert คือ insert หนึ่ง กับ insert สอง และแต่ละ insert เนี่ยก็สามารถ insert ได้อีก สี่ แบงค์นะครับ ก็ insert ไปเลย Channel ละ แปด ตัว สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้จำนวน อี คิว เยอะก็ซ้อนกราฟิก อี คิว เข้าไปได้นะเดี๋ยวเรามาดู Effect Rack ที่มีให้บ้างดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง Plugin Insert Rack เนี่ยเขาก็จะมีสองอ่าสองหน้านะครับที่ให้เราใช้งานนะครับอ่าหน้าหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วว่าเป็น F อ่า Plugin Send นะครับก็เป็นพวก Effect Reverb Effect Delay อะไรต่างๆนะครับก็จะมีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง rack นะครับก็โอ้ใช้กันไปยาวๆเลย สิบสอง rack นะครับแล้วก็ในส่วน Plugin ก็มีให้อีก สิบสอง rack ครับก็เราสามารถกดเมาส์ Plugin เข้าไปได้ โดย Plugin ที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะแยกออกเป็น ห้า โหมดนะครับก็เป็น Reverb Delay Modulation โอ้อันนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับน่าจะเยอะกว่าตัวเดิมตัวพวก ซี แอล ที่ให้มาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มี อี คิว นะครับ อี คิว ก็จะเป็นพวก Rupert Neve นะครับ อี คิว แล้วก็มี Dynamic อี คิว ให้ด้วย ซึ่ง Dynamic ตัวเนี้ยมันเป็น Dynamic อี คิว ที่มี สี่ ก้าน Dynamic นะก็ค่อนข้างที่จะจัดการได้เยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Dynamic เนี่ยก็จะมีคอมเพรสเซอร์ที่แบบเป็นตำนานหลายตัวเหมือนกันครับ มี ยู เจ็ดหก มี Opto นะครับ มีคอมสองเจ็ดหก มี Buscom สามหกเก้า นะครับ แล้วก็มีพวก ห้าศูนย์สี่ห้า ห้าศูนย์สี่สาม นะครับ Rupert แปดสามศูนย์ นะครับ Rupert เจ็ดห้าสี่ นะครับ ก็เยอะให้ใช้เยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมี saturation มาให้ใช้ด้วย ก็อาจจะเพิ่มพวก harmonic อะไรต่างๆนะใน mix ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกด้วยว่า ดี เอส พี ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้เพิ่งใช้ไป สี่สิบเจ็ดทับสามร้อยแปดสิบสี่เอง <laughs> คือใช้ไปน้อยมากนะครับ คือถ้าเกิดใช้แบบเต็มๆจริงๆ ก็สามารถใส่ไปได้เรื่อยๆเลยนะโอเค โอ้ ในส่วนของไอตัว Insert ที่ Channel ก็มีมาให้เยอะพอสมควรนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Graphic อี คิว Rack นะครับ Graphic อี คิว Rack เนี่ยมันจะรวมถึง Dundugan ด้วยนะครับ Dundugan เนี่ยก็จะสามารถใส่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแพ็คๆนะครับ ก็จะใส่เข้าไปเป็นแพ็คแพ็คยี่สิบสี่ตัวแพ็คสามสิบสองตัวอะไรประมาณนี้ครับ ที่น่าเจ๋งก็คือมันสามารถ insert Graphic อี คิว ได้ค่อนข้างเยอะมากดูทุกคน อันนี้ปกติผมนึกว่ามีหน้าเดียว Graphic อี คิว หนึ่งถึงสิบสอง ลองเลื่อนลงมา มีทั้งหมด สี่สิบแปด Graphic อี คิว คือเยอะมากใส่ bus ทุก bus ครบแล้วก็ยังแบบยังเหลืออยู่เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ใน Channel ได้นะครับ Graphic อี คิว หรือว่าใช้ใน bus ได้นะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของ Effect Rack เดี๋ยวมาดูที่ Channel กันต่อปึ๊บ อ่ะตัวนี้ mix เป็น ห้าจุดหนึ่ง Channel ได้ด้วยนะ mix เป็น Immersive Sound ได้นะครับ เขาสามารถเอาอ่าตัว mix เนี่ยไปเชื่อมกับตัว processor Lisa ของทางอ่า L-Acoustics ได้นะครับ โดยทำเป็นแบบ pan สามมิติเลยว่างั้นเถอะนะครับ ก็รองรับงานที่เป็น large scale ใหญ่มากๆ เสริมอีกนิดนึงครับ เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในชุด Rivage นะครับ ชุด Rivage เรารู้อยู่แล้วว่ามีคอนโซลมี ดี เอส พี มี Stage Box นะครับ แต่ทุกๆอุปกรณ์ที่อยู่ในระบบ Rivage เนี่ยเขาจะมีระบบ backup เสมอนะครับ อย่างตัวเนี้ยก็จะมี power supply สองตัวนะครับ ก็ตัวไหน fail ไปเขาก็จะเอาอีกตัวหนึ่งทำงานแทนทันทีนะครับ ดี เอส พี เหมือนกัน Stage Box เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเบิ้ลอุปกรณ์ในระบบได้ อย่างคอนโซลเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี หนึ่ง อันนะครับ มีคอนโซลสองอันก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแบบเอาไว้redundant นะครับ ก็ตัวนี้ fail ไปทำงานอีกตัวหนึ่งได้ทันที ดี เอส พี เหมือนกัน ดี เอส พี มี สอง ตัว อีกตัวหนึ่ง fail ไปก็ทำงานได้ทันทีนะครับ Stage Box ก็ด้วยนะครับผม ก็เป็นระบบที่ค่อนข้าง safe ด้วยการเดินระบบที่เป็นสายแลนเนาะ Dante เขาก็จะมีสายแลนที่เป็น spare อยู่แล้วนะครับ ก็มี สอง เส้นต้องเสียบใช้ สอง เส้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ใครสนใจก็ลองทักมาถามดู ใครมีข้อสงสัยก็ลองทักมาถามได้นะครับ หลังไมค์นะครับ